สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายษร จะพามากินแหนมจ้า ทำเองนะคะ วันนี้ยายษรใส่เสื้อสีแดง ปากแดง <laughs> ไล่โควิดออกไปเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยจะแม่นลำบากลำบนเนาะ มารอบสองนี่รอบสามนี่หนักอีหลี มาเด้อ ยายษรเฮ็ดแหนม กินจั่งซี้ดีกว่า หมู <laughs> หมูไปช่วยงานมา เอามาทำแหนมพี่น้อง นี่แซ่บใส่ถุง กินก็มี ผักสาปุอหย่างนี่ อหย่างผักอหย่างนี่โอ้ยกะแม่นยายษรก็เอิ้นบ่สาปูบ่อีเลิศอีเลิศโอ้ยกะแม่นเนาะ อีเลิศพี่น้องอีเลิศคุณเลิศคุณเลิศ กระเทียมบ้านเฮา <laughs> เนาะ มาพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องจ๋าอย่าพาเบื่อแบบ อย่าเบื่ออย่าหน่ายอย่าเซ็งกันเด้อ มันไปไสบ่ได้โควิดมันหลายนี่ไล่มันออกไปแน่จากประเทศไทยนี่ พวกดาราหนอกก็หนังติดหลายคัก นี่ พริกหน่วยตามเคย โอ้พี่น้องเกือบบ่ได้กินละพี่น้องจ๋า เนี่ย กล่องคอยห้ามประกัน ซอยหอย เอามาใส่ลายโควิดเข้าไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสอนเด้อ มาใส่หน่อยอันนี้ไปกิน หน่อยมาละว่าบ่ถือ ทำเองอร่อยเองเข้าไป <laughs> กินผู้เดียวอีกต่างหาก อย่าถามหายากรเด้อยากรไปปุ่น ไปหาเพื่อนเพิ่น กินสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะปีใหม่สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ <laughs> อายุดีแม่งเขาจะบ่ได้ความขายยายมีแต่ลำไม่รวย หาได้ก็ได้หาบ่ได้ก็ได้คือเก่าพี่น้อง มันชอบมาหลายโควิดเนี่ยเนาะ มากินกับพี่น้องซื้อดอกพี่น้องจ๋ากินมาเบิดดอก <laughs> นี่แก้วยำ อันนึงก็ให้เบิดนะนี่ เผ็ดอีหลีพี่น้องจ๋า โอ้ย รอดบ่นี่รอดบ่ ก็เผ็ดคักแท้ เอาเสียบยันเอาปอดเสียบยันก่อน <laughs> ฝากเพื่อนๆสุขุสุขคนสมองสมองได้จ้าเด้อ ทำไปอย่างนั้นนะเนาะแม่หวานแม่ติ๋วจ๋า ผู้ใดเขามาติดตามที่สอนยายก้อนไก่ลำให้รวยเด้อ ถูกหวยเรียงเบอร์ไม่ได้เอิญบ่ซื่อๆกับยาวากันเด้อพี่น้อง ยายสอนสมองดีนำ ขนาดซื้อผักยังบ่หูเลย คิดจังว่า ว่าพี่น้องอันนึงก็สิบ่เบิดแล้ว ถือว่าคลิปนี้ยายสอนมาได้เอามาอวดอันนี้มาได้มากินโชว์เด้อจ้าเด้อเอามาอวดพี่น้องซื่อๆมาทักทายเพื่อนๆ เพื่อนรุ่นลูก <laughs> เบ้อ เฮียไปละ แขวก็บ่มีหยังกินคำใหญ่ นั่นแขวข้างหน้าแล้วแขวโคกมันบ่ค่อยมี มันไปแล้วไปทางเขาไปเลย เอาไปกินกระเทียมไปหลายโควิดสิหายไปเขาว่านี่อ๋อ เผ็ด เอาอีกก่อนมัดหนึ่งพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ล่ะ ฝีมือยายษรก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ แต่กับเผ็ดเด้อค่ะ สิเปิดกระเทียมพี่น้องค่ะก็ ว่าอย่าสิว่าบ่กินแบบสุภาพเด้อ บ่แม่นซ่องใหญ่ดอก ซ่องน้อยๆ ขี้กระต่อย <laughs> โอ้ย ซ่องน้อยๆ บ่ได้ไอ้ขี้เล็บเขาซ้ำดอกพี่น้องจ๋า ยายษรสิโชว์คำนี้ให้ดูนะคะ แซ่บ กินมะเขือแม่นกินหยังพี่น้อง เอาเหงือกยำเอา ยำมาทั้งได้เจ็บแขว ฮะ บอกกันไปได้แล้วพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ ทุกคนทุกคนเด้อ สมองสบาย โอ้ย เผ็ดอะไรเหรอ ขอลาไปก่อนนะคะ กินได้แค่สองอันนั่นแหละ พ่อบอกให้พี่น้องว่า ยายษรยายกรหายไปไสสองมื้อแล้ว แค่นี้นะจ้า บ๊ายบาย รักและคิดถึงทุกคนเด้อ แต่ยายษรจะนั่งกินอยู่เด้อ ย่านเพื่อนๆ เบื่อหน่าย เอาว่ะ <laughs> นะ แค่นี้แหละจ้ะ เผ็ด